ก่อนจะไปรับฟังคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนของช่องเราด้วยนะคะ ในวันนี้ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง เทวดารักษาประจำตัวนั้น ท่านคือใคร อะไรที่เป็นตัวกำหนดว่าท่านจะอยู่กับใคร แล้วทุกคนมีเทวดารักษาประจำตัวหรือไม่ ท่านผู้ฟังคะ เชื่อว่าหลายๆคนนั้นคงจะได้ยินกันบ่อยๆว่าในเวลาในตอนที่เราได้มีโอกาสทำบุญนั้น ก็ให้เราอุทิศให้แก่เทวดาที่รักษาประจำตัวของเรา แล้วถ้าจะถามว่าเทวดารักษาประจำตัวนี้มีกันทุกคนหรือไม่ หรือมีจริงๆหรือไม่นั้น หากจะให้ตอบแล้วก็คงเป็นเรื่องที่ยากยิ่ง เพราะเป็นเรื่องที่เหนือวิสัยของปุถุชนคนธรรมดาเช่นเราทั้งหลาย หากไม่ใช่คนที่มีภูมิจิตภูมิธรรม เช่นเหล่าครูบาอาจารย์ทั้งหลายนั้นก็คงจะพิสูจน์จับต้องขึ้นมาให้เป็นรูปธรรมได้ยากยิ่ง เราจึงขออธิบายให้ผู้ฟังได้เข้าใจอย่างนี้นะคะ ว่าในหมู่สัตว์โลกที่สมมุติขึ้นมาจากสภาพธรรมที่มีจริง คือจิต เจตสิก รูปนั้น สัตว์โลกก็มีมากมาย แบ่งเป็นไปตามกรรมและภพภูมิต่างๆ ตามผลของกรรมที่ให้ผล เทวดาก็เป็นภพภูมิหนึ่งเกิดจากผลของกุศลกรรมที่ประณีต สำหรับประเด็นเรื่องของเทวดาประจำตัวที่คอยรักษามีหรือไม่ ก่อนจะพูดถึงเทวดา เรามาพูดถึงชีวิตประจำวันก่อนว่า มีคนที่หวังดีกับเราบ้างไหม คอยช่วยเหลือเรา เกื้อกูลเรา เป็นมิตรกับเรา ก็ต้องมีบ้างใช่ไหม คนที่คอยช่วยเหลือเป็นมิตรกับเรา อย่างน้อยก็เป็นบิดามารดาของเราจะเรียกว่าท่านเป็นเทวดาที่รักษาเราได้ไหม ประจำตัวเราหรือเพื่อนที่จริงใจ คอยช่วยเหลือก็มีอยู่ จะเรียกว่าเพื่อนนั้นเป็นเทวดาที่รักษาเราได้ไหม อันนี้เป็นการยกตัวอย่างว่าคนที่คอยช่วยเหลือเราในชีวิตประจำวัน คอยรักษาเรามีอยู่จริง ไม่มากก็น้อย เมื่อพูดถึงสัจจะความจริงแล้วการที่เรามีคนที่คอยช่วยเหลือ รักษาคุ้มครอง หวังดีกับเรานั้น เพราะอะไร ทุกอย่างจะต้องมีเหตุผล นั่นคือเพราะกรรมดีของเราเองที่ทำไว้ เมื่อกรรมดีให้ผลก็ย่อมทำให้มีผู้ช่วยเหลือ รักษาปกป้อง คุ้มครองเราให้พ้นจากภัยอันตราย หรือให้ได้รับสิ่งดีๆ เพราะอะไร ถ้าไม่ใช่เป็นเรื่องของกรรมคือกรรมดีที่ทำไว้นั่นเอง ดังที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า บุญเปรียบเหมือนมิตร เพราะว่ามิตรย่อมนำสิ่งดีมาให้ เพื่อนฉันใด บุญหรือกรรมดีเมื่อให้ผลก็ย่อมนำสิ่งดีๆต่างๆ ปกป้องคุ้มครองเราให้พ้นจากอันตราย และพบสิ่งที่ดีๆ กรรมนั่นเองที่จัดสรร เมื่อพูดถึงเทวดาประจำตัวที่กล่าวไปแล้วที่ได้ยกตัวอย่างว่าในชีวิตประจำวันในโลกมนุษย์ก็ยังมีคนที่หวังดีคนที่คอยช่วยเหลือเราเป็นมิตรกับเราอันเนื่องมาจากกรรมดีที่ทำไว้ทำให้มีคนที่รักษาคุ้มครองเราในโลกมนุษย์ จะเห็นได้ว่าการจะมีคนที่คอยรักษาคุ้มครองก็ต้องเป็นผลของกรรมดีคือกรรมดีที่ทำไว้ซึ่งในโลกมนุษย์นี้คนที่ทำดีเป็นผู้สะสมบุญมามากก็มีอยู่ผลของบุญนั้นก็ต้องมีเทวดาที่รักษาคุ้มครองบุคคลนั้นอันเกิดจากผลของบุญของบุคคลนั้นที่ทำไว้ แต่ถามว่าจะต้องมีเทวดาประจำตัวที่คอยปกป้องรักษาคุ้มครองหรือไม่คงไม่เช่นนั้นค่ะเพราะต้องเป็นบุคคลที่สะสมบุญมามากจึงจะมีเทวดาที่คอยรักษาคุ้มครองเพราะเทวดาเขาก็มีกิจมากมีการเล่นเป็นส่วนมากดังนั้นผู้ที่จะมีการรักษาคุ้มครองจากเทวดาจะต้องเป็นผู้มีบุญ ขอยกตัวอย่างดังเช่นพระโพธิสัตว์ในอดีตชาติท่านก็มีเทวดารักษาคุ้มครองดังเช่นเรื่องพระมหาชนกก็มีนางมณีเมขลาผู้เป็นเทวดาคอยช่วยเหลือปกป้องคุ้มครองเป็นประจำตัวกับพระโพธิสัตว์หรือเรื่องสังฆพราหมณ์พระโพธิสัตว์ก็มีเทวดาคอยรักษาคุ้มครองจะเห็นได้ว่าต้องเป็นผลของบุญและเป็นผู้มีบุญมากจึงจะมีเทวดารักษาเพราะถ้าไม่มีบุญจะมีเทวดาหรือบุคคลใดรักษาไม่ได้เลยจึงเป็นเรื่องของกรรมดีที่ทำไว้นั่นเอง ดังนั้นเทวดาประจำตัวที่คอยรักษาบุคคลใดบุคคลหนึ่งมีอยู่ดังเช่นที่เราได้เปรียบเทียบว่าแม้โลกนี้ก็มีคนที่คอยช่วยเหลืออยู่ก็มีอันเกิดจากกรรมดีทั้งนั้นแต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีเทวดาประจำตัวรักษาเพราะไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องมีบุญมากผู้ที่สะสมบุญมามากเท่านั้นจึงจะมีคนที่คอยรักษาเพราะบุญของบุคคลนั้นทำมาดังเช่นพระโพธิสัตว์ บุญไม่สาธารณะกับทุกคนที่ไม่ได้สะสมอุปนิสัยหรือความดีมาเพราะฉะนั้นการมีคนรักษามีเทวดาปกป้องคุ้มครองก็ไม่สาธารณะกับทุกคนเช่นกันทุกอย่างจึงเป็นเรื่องของกรรมและผลของกรรมจริงๆในการที่จะมีการรักษาไม่มีการรักษาบุคคลนั้น ดังนั้นเทวดาประจำตัวจึงไม่ใช่มีทุกคนที่จะมาปกป้องรักษาเพราะเทวดาก็ย่อมรักษาคนที่มีคุณธรรมสูงเป็นคนดีมีพระโพธิสัตว์เป็นต้นที่สำคัญเป็นเรื่องของกรรมทั้งสิ้น แต่ข้อคิดที่สำคัญคือว่าหากเรามั่นคงในสัจจะแล้วไม่มีใครรักษาเราได้นอกจากกรรมของเราเองเมื่อมีเหตุปัจจัยแม้มีเทวดาคอยรักษาอยู่เทวดานั้นก็จะหลงลืมที่จะไม่ได้ปกปักรักษาได้เพราะอะไรเพราะกรรมไม่ดีที่ให้ผลนั่นเองดังเช่นสังฆพราหมณ์เรือแตกตกทะเลท้าวจตุมหาราชทั้งสี่ให้นางมณีเมขลาที่ท้าวมหาราชทั้งสี่ตั้งไว้ให้ดูแลแต่เจ็ดวันนั้นหลงลืมไม่ได้ดูแลพระโพธิสัตว์พระโพธิสัตว์จึงต้องว่ายน้ำอยู่ในทะเลเจ็ดวันนี่แสดงให้เห็นว่าหากกรรมไม่ดีให้ผลใครก็ช่วยอะไรไม่ได้แต่เมื่อกรรมดีให้ผลก็มีสิ่งต่างๆคอยช่วยเหลือ ดังนั้นเมื่อได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วควรอย่างยิ่งที่จะเป็นผู้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทพร้อมทั้งประพฤติธรรมหรือกุศลประการต่างๆเพราะภูมิมนุษย์เป็นภูมิที่เอื้ออำนวยให้สามารถเจริญกุศลได้ทุกๆประการทั้งเรื่องของการให้ทานรักษาศีลการช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นการอ่อนน้อมถ่อมตนการฟังพระธรรมอบรมเจริญปัญญาเป็นต้นเพราะถ้าเทียบกันระหว่างกุศลกับอกุศลแล้วกุศลย่อมดีกว่าอกุศลกุศลนำมาซึ่งความแช่มชื่นแห่งจิตไม่นำมาซึ่งความเดือดร้อนเป็นที่พึ่งได้จริงๆที่ได้รับสิ่งที่ดีน่าใคร่น่าพอใจในชีวิตประจำวันก็เป็นเพราะได้กระทำเหตุที่ดีคือกุศลกรรมไว้นั่นเอง กุศลความดีประการต่างๆเท่านั้นที่จะเป็นเครื่องรักษาให้ไม่ตกไปในฝ่ายต่ำและรักษาให้ได้รับผลดีน่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ ซึ่งถ้าหากไม่มีความดีแล้วผลที่ดีก็เกิดขึ้นไม่ได้ใครๆก็ไม่เข้ามาช่วยที่มีการกล่าวว่ามีคนนั้นคนนี้เข้ามาช่วยเหลือก็ต้องย้อนไปที่เหตุจริงๆคือเพราะกรรมดีที่ได้กระทำแล้วถึงคราวให้ผลผลจึงเกิดขึ้น ถ้าหากมีความเข้าใจว่าเทวดาซึ่งเป็นผู้ที่เกิดในสวรรค์ชั้นต่างๆซึ่งมีด้วยอำนาจของกุศลกรรมมีจริงทำให้มีความมั่นคงในเหตุในผลเกื้อกูลให้มีความละอายมีความเกรงกลัวที่จะถอยกลับจากอกุศลแล้วมีความตั้งมั่นในกุศลธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปอย่างนี้ก็ย่อมเป็นประโยชน์กว่าแทนที่จะไปคิดให้เทวดามาคุ้มครองหรือมีเทวดาประจำตนก็เปลี่ยนเป็นปรารภเทวดาแล้วเป็นผู้ที่มีความเจริญยิ่งขึ้นในกุศลธรรมค่ะ ในหัวข้อต่อไปเราจะขอหยิบยก หก วิธีทำบุญให้เทวดาประจำตัวอย่างถูกวิธีเสริมฤทธิ์ให้ท่านปกปักรักษาเราได้เต็มที่ การได้ดีตกยากเจ็บไข้ได้ป่วยของมนุษย์และสัตว์ส่วนหนึ่งเกิดจากผลกรรมในอดีตชาติและปัจจุบันอีกส่วนหนึ่งได้รับเหตุปัจจัยกระทบจากสิ่งรอบข้างและยังมีอีกส่วนหนึ่งเกิดจากการกระทำของวิญญาณลี้ลับที่เรามองไม่เห็นเช่นเทวดาช่วยเหลือเทวดาให้โทษผีให้โทษหรือเจ้ากรรมนายเวรที่เครียดแค้นชิงชังให้โทษ และในทุกคนสัตว์ทุกตัวจะมีเทวดารักษาอย่างน้อยสององค์และเทวดาประจำตัวนี่แหละที่ชอบช่วยเหลือให้เราประสบความสำเร็จหรือช่วยปกป้องคุ้มครองให้เรารอดพ้นจากภัยอันตรายที่น่าหวาดเสียวมาได้อย่างน่าอัศจรรย์ซึ่งบางทีเราก็ยกให้เป็นคุณงามความดีของวัตถุมงคลที่แขวนคอเสียก็มีลองสังเกตดูเด็กน้อยบางคนไม่มีวัตถุมงคลแขวนคอเลยแต่ครั้นเมื่อเกิดอันตรายด้วยความซุกซนแล้วไม่ได้รับอันตรายเพราะเหมือนมีใครมาอุ้มไว้ก่อนตกถึงพื้นหรือบางคนไม่มีวัตถุมงคลติดตัวเลยแต่สามารถหลุดพ้นจากอุบัติเหตุดักทำร้ายของศัตรูมาได้อย่างน่าปาฏิหาริย์นั่นคือการได้รับการปกปักรักษาจากเทวดาประจำตัวหรือญาติในโลกทิพย์ของเราเทวดาเหล่านั้นบางองค์อาจจะมีบุญน้อยมีฤทธิ์น้อยจึงไม่สามารถช่วยเหลืออะไรเราได้มากแต่ถ้าเขาได้รับบุญจากเราบ่อยๆเขาจะกลายเป็นเทวดาที่มีฤทธิ์มีอำนาจสามารถช่วยเหลือให้เราประสบความสำเร็จได้ดังใจหมาย โดยหกวิธีทำบุญให้เทวดาประจำตัวอย่างถูกต้อง หนึ่ง รักษาศีล สอง ปฏิบัติสมาธิ สาม คิดและพูดในสิ่งที่ก่อให้เกิดปัญญาแก่โลก สี่ หมั่นช่วยเหลือสัตว์โลกและเพื่อนมนุษย์ ห้า ทำทานเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา หก ดูแลบุพการี ครูอาจารย์ ญาติอยู่เป็นนิจ เพียงหกข้อง่ายๆเท่านี้ก็สามารถทำได้สบายๆ ตามกำลังที่ตัวเองทำได้ และอย่าลืมว่าทุกครั้งให้ตั้งจิตระลึกถึงเทวดาประจำตัว แล้วอนุโมทนาบุญร่วมกัน หมั่นทำเป็นประจำ แล้วจะเห็นผลต่างที่เกิดขึ้นแน่นอนค่ะ